สบายดี สวัสดีพี่น้องที่เบิ่งที่ชมคลิปบ่าวเล้ บ้านนาเนาะ มื้อนี้บ่าวเล้ก็สิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งบรรยากาศงานวันเกิดหลานสาวเนาะ พอดีมื้อนี้ตรงกับวันที่ 13 เดือน 1 2564 เนาะ พอดีครบรอบวันเกิดของหลานสาว หลานสาวก็เลยได้โทรมาหาบ่าวเล้ว่าครบรอบวันเกิดแล้วเด้อ ว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าอยากได้ของขวัญ เป็นของขวัญให้หลานเด้อ ว่านี่นะ บ่าวเล้ก็พอดีอยู่ไกล ก็เลยบ่ได้มีของเป็นชิ้นเป็นอันให้กับหลานสาว ก็เลยบ่าวเล้ก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับหลานสาวได้ซื้อเค้กจัดงานวันเกิดเนาะ วันนี้หลานสาวก็สิมีความภูมิใจส่ำใดเนาะ ที่จริงก็อยากไปร่วม แต่ไปร่วมบ่ได้ เพราะบ่าวเล้ก็ได้อยู่ไกลนะเนาะ ได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกล ก็เลยบ่โดนที ก็เลย เอ้า หลานครบรอบวันเกิดหลานทั้งที ก็เลยให้รางวัลหลานเพื่อมีกำลังใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อของแม่เนาะ ก็เลยได้มอบให้กับหลานสาวเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็บ่าวเล้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานวันเกิดของหลานสาว เพิ่นสิมีความดีใจส่ำใด หรือว่าบรรยากาศหมู่เพื่อนเพิ่นสิจัดงานแบบใด หรือว่าแม่เพิ่นสิได้จัดงานแบบใดให้กับลูกสาวเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยเนาะ
ฮ้องเพลงมาค่ะ พาน้องๆ ไปฮ้อง Happy birthday แล้วเพลงมันเป็นอะไรวะ เต้นค่ะ เต้นค่ะ
เป่านะแม่ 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 เค้กนั่น มื้อนี้ก็งานวันเกิด กำลังเป่าเค้กหากันแล้ว เอา ยินดี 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 กำลัง
กินเค้กนำเลยค่ะ กินเค้ก นั่งกินเค้ก กินเค้ก
เฮาหรอกวะ เดี๋ยวนั่งก่อน เดี๋ยวเฮานั่งนี่ กำลังรับประทานอาหาร พร้อมมากินนำแน่ลูก เอาเหาะ
นี่มานั่งนำพ่อเฒ่าเลย
แล้วเนาะ หลังจากได้เห็นคลิปวิดีโอที่ว่างานวันเกิดหลานสาวแล้วเนาะ กะคลิปกะสิอาจจะสับสนนิดนึงเนาะ บ่อย่างนั้นกะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ ก็คือความดีใจของหลานๆเพิ่นกะสิได้ประมาณว่าภูมิใจเนาะ ได้จัดวันเกิดเนาะ แล้วก็ได้บ่ว่าแต่ของบ่าวเล้สมนั่นให้เนาะ เป็นเงินจำนวนให้กับหลานสาวจัดงานวันเกิด กะจะมีทั้งอันของแม่แล้วก็ของญาติพี่น้องนั่นแหละ ได้ร่วมกันจัดวันเกิดให้หลานสาวเนาะ บ่าวเล้ก็มีความภูมิใจหลาย และก็ได้เห็นหลานมีความสุขเนาะ ครอบครัวก็ที่เห็นประมาณนี้เนาะ หลานสาวเพิ่นก็ได้ แล้วก็บ่าวเล้ก็อยากอวยพรให้หลานสาว ให้มีสุขภาพแข็งแฮง ใหญ่เป็นสาวไวๆ แล้วก็ตั้งใจเฮียนให้เก่งๆ ใหญ่แล้วก็ให้ได้พ่อแม่ได้เพิ่งพาอาศัยเนาะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คือประมาณนั้นเนาะ ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ นอกจากเห็นคลิปที่เพิ่นได้เป่าเค้ก หรือว่าได้กินข้าวร่วมกันกับพี่กับน้องหลายคน กะมีความภูมิใจที่มีความสามัคคี แล้วก็สิประมาณนี้เนาะ กะท้ายสุดนี้กะบ่าวเล้กะบ่มีหยังหลาย กะเลยขออวยพรให้หลานๆ แล้วก็น้องที่อยู่ทางบ้าน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาดปรารถนา ให้ได้ทุกสิ่งเนาะ คิดดีทำดี ทุกอย่างมันก็สิตามมาเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย แล้วก็เบิ่ง แล้วก็ส่วนพี่ส่วนน้องเนาะ ที่เบิ่งคลิปบ่าวเล้บ้านนาคลิปนี้แล้วก็ อยากให้กดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับบ่าวเล้บ้านนา Channel นำเด้อ ท้ายสุดนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวว่า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ